เซ็งสาทั้งนคร นางกำนันในวังสากันนี่เขาเว้า พร้อมทั้งขันที่เท่านางสนมนี่เว้าว่า เขาว่านางนามาหาแก้วมอบพระองค์ พระตกลงแต่งไว้ให้เป็นมิ่งมเหสีในเมืองมีเสียงเดียวสากันนั่นบาน บุญสมภารของแก้วเคยของเคียงพีนี่ความเขากาเว้าจ่าตานเขาใส่หู สิมาเป็นคู่ซ้อนอิงแอบนอนดอมแนวบ่หอมสิมาดมคมใจบ่ทนได้ ต้องสิไปถึงคุณพระบิดานิสากร เสี่ยวอีแก้วไผสิหูอยู่เป็นพ่อแม่เอ้ย แต่เหลียวเห็นกับบ่ได้ แหนงนายสั่งหลายหอดบ่กายเที่ยวทางห่วมมันพ่อมือ เขาสาลือก็ตามแล้วความจริงบ่ทันฮอดต้องสิเข้ากราบไหว้ถามหูเหตุการณ์เบิ่งก่อนนะ ท้าวก้าวแล้วเยียงใส่พระโลงหลวงบอนพระองค์บิดา ว่าการทุกวันมือ โอ้ยังมันหลง <laughs> เอาอีกนะล่องอีกกำลัง มองกันละมองที่แรกนั้นมันอยากหลงอ่ะ ฟังเสียงเขากล่าวเอา เซ็งสาทั้งนครนางกำนันในวังสากันนี่เขาเอา พร้อมทั้งขันที่เท่านางสนมนี่เว่าว่า เขาว่านางนามาหาแก้วมอบพระองค์ พระตกลงแต่งไว้ให้เป็นมิ่งมเหสีในเมื่อมีเสียงเดียวสากันนั่นบาน บุญสมภารของแก้วเคยของนี่เคียงพีนี่ความเขากาเว้าจ่าตานเขาใส่หู สีมาเป็นคู่ซ้อนอิงแอบนอนดอมแนวบ่หอมสิมาดมคมใจบ่ทนได้ ต้องสิไปถึงคุณพระบิดานิสากรเสี่ยวอยู่ซ้อนไผสิหูอยู่เป็นพ่อแม่เอ้ย แต่เหลียวเห็นกับบ่ได้ แหนงนายสั่งหลายหอดบ่ไก่เที่ยวทางห่วมมันพ่อมือ เขาสาลือก็ตามแล้วความจริงบ่ทันฮอดต้องสิเข้ากราบไหว้ถามหูเหตุการณ์เบิ่งก่อนนะ ท้าวก้าวแล้วเยียงใส่พระโลงหลวงบอนพงบิดาว่าการทุกวันมือ โอ้ <laughs> มันย่านหลง บ่ได้ว่าจักเที่ยเนาะ <laughs> ว่าไปว่ามาแล้วสิหลงว่าก็ยังความเก่าอยู่นี่ <coughs> อ่ะฟื้นฟูอีกจักหน่อย ฟังเสียงเขากล่าวเว้า เซ็งสาทั้งนครนางกำนันในวังสากันนี่เขาเว้า พร้อมทั้งขันที่เฒ่านางสนมนี่เว้าว่า เขาว่านางนามาหาแก้วมอบพระองค์ พาตกลงแต่งไว้ให้เป็นมิ่งมเหสีในเมืองมีเสียงเดียวสากันนั่นบาน บุญสมภารของแก้วเคยของนี่เคียงพีนี่ความเขากาเว้าจาตานเขาใส่หู สิมาเป็นคู่ซ้อนอิงแอบนอนดอมแนวบ่หอมสิมาดมคมใจบ่ทนได้ ต้องสิไปถึงพุ่นพระบิดานิสากรเสี่ยวอยู่ซ่อนไผสิหูอยู่เป็นพ่อแม่เอ้ย แต่เหลนก็บ่ได้ แหนงนายสั่งหลายหอดบ่กายเที่ยวทางห่วมมันพ่อมือเขาสาลือก็ตามแล้วความจริงบ่ทันฮอดต้องสิเข้ากราบไหว้ถามหูเหตุการณ์เบิ่งก่อนนะ ท้าวกล่าวแล้วแย้งใส่พระโลงหลวงบอนพงบิดาว่าการทุกวัน <laughs> ขนาดว่าสิเราน้ำทางมายังจืดสดจืดอะไรบ่ได้มันแม่นบ่ได้ว่านี่แหละคันของเก่าบ่เรามันลืมเพลงสิเด้ ต้องว่าดูๆมาแล้วมันยังค่อยม่วนคันบ่ว่าดูนี่ว้าย จะฟังแล้ว คันว่าไปว่ามาว่าไปตอนนี้เองอยากว่าไปหน้าไปมัน เริ่มคล่องตัวแล้ว
ตอนนี้ก็
แซมมาแซม
มาถึงสตูแล้วค่ะ ฟังหัวหน้าเพิ่นซ้อมก็ผ่านไปแล้วนะคะจะพาพี่น้องนะคะ มาเบิ่ง ทีมงานนะคะกำไฟทางนี้ แม่หวัดดีค่ะ แม่หวัดดีค่ะ
จ้า
ป้าวันนี้จัดเต็มเลยนะคะเนี่ย
จัดเต็มค่ะไลฟ์ฟรีแต่เราก็เต็มได้วันนี้
มินิเหรอนี่ มินิเหรอ
มินิ
นี่มินิเหรอเนี่ย
<laughs> มินิที่ไม่มินินะคะ
ก็ปานเปิดวงมาโหลด
สุดยอดค่ะ
มันใช่งานมินิเหรอนี่
<laughs> โอ้โห ทุกคนค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่พี่น้องค่ะป้าขนจัดเต็มมากเลยมื้อนี้ เดี๋ยวมายังตกใจอยู่เลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เสียค่ะ มาฮอดโดนแล้วบ่คะ
ถึงตอนบ่าย จ้ะ ถึงบ่ายจัดเตรียมเลย ถึงจะเป็นมินิแต่ว่าเราก็เต็มที่แล้วก็เป็นการตอบแทนแฟนคลับแทนความคิดฮอดคิดถึง
ค่ะ แม่นค่ะ อันนี้เหมือนเรามาเรียกน้ำย่อย
เหมือนออกงานเลยจ้ะ
<laughs>
เพียงแต่นักแสดงน้อยแค่นั้นเอง
แม่น มื้อนี้มาแบบเรียกน้ำย่อยนะคะ มาแบบมินิมินิแต่ความสนุก
แต่ว่าขนกันมาไม่มินิเลย
โชว์ <laughs> ก็ยังบ่มินิ <laughs> มากกว่าคำว่ามินิค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะค่ำคืนที่ 9 ตุลาคมนะคะ
ถึงจะเป็นคอนเสิร์ตแบบมินิแต่เราไม่มินิแน่นอน
เลิศค่ะแม
แน่น่อนอันนี้เนี่ยแน่นอนแต่ถ้างาน ขนาดขนกันมานอกบ้านเนาะยังขนาดนี้แต่ถ้าเป็นงานในบ้านล่ะ
อืม
ถ้าเป็นงานในบ้านนี่คือแบบว่า
ค่ะ เราเคาะวันแล้วใช่ไหมคะวางในบ้าน
เพราะแล้ว 29
29 บาทราคา
20
ตุลา
29 บาทจ้ะ
อา
29 ตุลามาในโปรเจกต์ เสียงลำในความคิดฮอด
ค่ะ
29 ตุลาบัตรราคา29 บาท
อา เลิศแสดงว่าบัตรนี่เข้าถึงได้
ใช
ทุก่เพศทุกวัยเลยเอาใจทุกวัย
ทุกเพศทุกวัย
เบิ่งในเบิร์ดเฮือนเบิ่งในเบิร์ดเฮือนเลย
เลย อืมสุดยอดสุดยอด
ซื้อครั้งเดียวดูได้หลายคนด้วย ผู้ใดใจดีก็เหมาบัตรให้หน่อยเด้อ
<laughs>
แฟนคลับบ้านนี้เยอะๆนะเหมาบัตรให้หน่อยเด้อแฟนคลับบ้านนี้น่ะ
<laughs> ค่ะ สุดยอดนะสวัสดีค่ะ <laughs> ไปไสไปไส
เอาลงล่างให้แน่นี่
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
ไม่อยากเจอเลย
เจอหน่อยเจอหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC บ้านอะไรนะ
อุ้มกัลยาค่ะ
แล้วสลับไปลายบ้านลายกันลงกันตั
โอเคโอเค
<laughs> ไปหลายบ้านออกงานหลาย
วเนาะ ไปลายบ้านลาย
สาวยังเกาะสาวทั่วต้ม
ลงหน้าลงหลังตัว
ทั่วต้มยังเกาะฉายา
หงทองแดน
ผลมา
หงทองแดน
อ๋อเปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ อะไรจะเปลี่ยนทุกไลฟ์ขนาดนั้นครั้งก่อนบอกว่าอะไรนะถั่วต้ม
ก็เอา ถั่วต้มเหมือนเดิมนี่แหละ
แต่ก่อนนะต้มตุ๋นแดน ที่ว่าต้มตุ๋นน่ะถูกแล้วต้มตุ๋นน่ะมันคือเขาแล้วต้มตุ๋นน่ะ
<laughs> สายต้มตัวนี้
ใส่ต้มใส่
ว่าเบาไปอีกละเอาแก่งกันลงไป
ต้มใส่ตุ๋น
เอออะ ทีมแดนเราเป็นไงครับวันนี้พร้อมเต็มที่เต็มร้อย
ดูสิคะ ดูสิคะ
มินิ
มินิ
มินิแบบไหนวะ
มินิตรงไหน
คนกดเต็ม
มินิตรงไหนก่อน
มินิตรงไหนก่อน
เรามีรันอยู่ใช่ไหมคะเนี่ยรันซ้อม
มีค่ะมี เดี๋ยวก็จะไปรันแล้วเพราะว่าอาจารย์นนทรีเขาเสร็จแล้ว
ค่ะ
นักร้องนะคะฝากถึงนักร้องด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากถึงนักร้องนะคะ blocking ด้วยค่ะจะไปไม่ได้นะคะ
<laughs> ย่านเอออยู่ ย่านเออ
ว่า แดนเซอร์ทีมนี้เขาเป๊ะค่ะ นักร้องก็ต้องเป๊ะนะคะนักร้องไม่เป๊ะนี่ด่านะคะด่านักร้องนะคะ
เออคุณแม่แสงค่ะสวัสดีค่ะแม่อ่อนค่ะสวัสดีค่ะแม่มานั่งช่วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ทางในเลยได้ไหม
ค่ะช่วยค่ะจะถือของช่วยแม่นะคะ ค่ะ โอ้มีผู้จัดการมาด้วยนะคะวันนี้
จัดการมาด้วยหรอไหม
<laughs>
อยากอาย
ทางนี้ก็กำลังซ้อมคือกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ต่อไปข้างในก่อน
ข้างในนี่ค่ะ
ของแฟนคลับ
เต็มเลย
น้องมาส่ง
แต่งตัวก่อนนะคะ ดีค่ะ ดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาทางนี้แล้วเหรอ สวัสดีครับ โอ้ย ดีจังเลยแม่สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ โอ้ ข้างในห้องแต่งตัวนะคะ โอเคค่ะวันนี้น้องอุ้มนะคะก็ขอตัวไปซ้อมก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปซ้อมเพลงนะคะแล้วก็จะมาแต่งตัวนะคะ สบายดีสบายดี
หายใจบ่อิ่ม
แมนบ่เนาะ บ่แมนมันบ่แมนแนวอื่นนี่หายใจบ่อิ่มนี่ <laughs> บ่ได้เป็นย้อนแม่นแล้วล่ะ พี่โอวันตินนะคะ ธีรพัฒน์ค่ะ อ๋อมีห้องข้างในห้องซ้อมอีกข้างในนะคะ อ๋อสุดยอดเลย ข้างในค่ะ โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวขอตัวไปซ้อมก่อนแล้วกันนะคะ เจอกันในไลฟ์ค่ะแฟนๆบ๊ายบายค่ะ